สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน ผมเก็บตัวเขียนบท Presentation ของสมาคมพิการจังหวัดสระบุรี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด สามวันสำหรับการเขียนบท ช่วงนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการตัดต่อ ไปถ่ายทำกิจกรรมของคนพิการมา ก็รู้สึกว่า เป็นที่น่าชื่นชมนะครับผู้พิการส่วนใหญ่เองเขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพของตนเอง ในขณะเดียวกันเนี่ยสังคมเองก็ต้องเปิดโอกาสนะครับให้โอกาสกับคนพิการด้วย อ่ะ พอมีเวลาปุ๊บเนี่ยผมก็จะทำการประมูลชวนชมต้นแรกกันเลยนะครับจากทั้งหมด สามต้น สามต้นเนี่ยท่านได้รับชมไปแล้ว ต้นที่จะทำการประมูลต้นแรกเนี่ยนะฮะก็คือต้นนี้อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับเป็นเลือดผสมสองสายพันธุ์ เข้าใจว่าจะเป็นเพชรพันล้านผสมกับ นมสด ต้นนี้เราจะทำการประมูลในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ผู้ที่สนใจอยากจะได้ชวนชม ต้นงามไปเลี้ยงไปปั้นต่อ ก็พบกันวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนต้นอื่นๆถ้าผมไม่ติด ภารกิจอะไรเนี่ยนะครับก็จะไล่ประมูลให้หมด ทั้งสามต้น ส่วนการขายสดนะครับตอนนี้ยังมีอยู่ทั้งหมดสามสายพันธุ์ด้วยกัน ท่านที่อยากจะซื้อสดเลยนี่ก็สามารถที่จะทักทายแจ้งความประสงค์มาทางผมได้นะครับผมก็จะจัดแจงถ่ายรูป ส่งให้ท่านดูก่อนที่ท่านจะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่นะครับ ต้นนี้ มีพี่น้องของเพื่อนท่านหนึ่ง จองไว้นะครับ อืมเดี๋ยวนะขอดูสายพันธุ์ของเขาเป็น สายพันธุ์อะไรเนี่ยสายพันธุ์มณีล้อมเพชรอ่า ต้นนี้พี่น้องของเพื่อนท่านหนึ่ง จองไว้แต่ว่าวันเวลาผ่านมา เกือบสองอาทิตย์แล้วล่ะครับ ท่านผู้นั้นก็ไม่ได้ติดต่อมา เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็จะปล่อยสดเช่นเดียวกันนะครับ เป็นชวนชมที่ทางสวนโชควงสว่างเนี่ยเขาทำรากตะขาบไว้เช่นเดียวกัน ในส่วนของการประมูล ชวนชม ต้นแรกต้นนี้โอ้โห เอ๊ะไหนผู้ผามาดูดิเนี่ยผู้ผาลองจับเทียบขนาดดูสิลูกจับที่ลำต้นที่สองมือจะใหญ่ขนาดไหนโอ้ผู้ผากำไม่รอบนะฮะผู้ผากำไม่รอบนะอ่าผู้ผาลองนั่งนั่งหน่อยนั่ง อ่านั่งใกล้ๆพอนะอ่า อ่าลองกำไปเดี๋ยวลองจับดูดิ อ่าผู้ผากำไม่รอบนะครับชวนชมต้นนี้ก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะลูกเนาะ เราเป็นไงทรงฟอร์มของเขาสวยไหม
สวยครับ
อ่าโอเคก็ภูผาเทวดาตัวน้อยการันตีว่าสวยก็ ต้องสวยอย่างแน่นอนนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวัง ท่านที่อยากจะได้นะครับมาร่วมสนุกกันวันที่
สวย
อ่าที่พ่อว่าไปเมื่อกี้ ห้า
ห้า
ห้าเดือนอะไรลูกเดือนหน้าคือเดือน
เดือนอะไรล่ะ
อันนี้เดือนอะไรลูก
เดือนกุมภา
อ่าต่อจากเดือนกุมภาคือเดือน
มีนา
อ่าครับห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองเริ่มเคาะกันตั้งแต่แปดโมงแล้วก็ปิดประมูลในเวลาสามทุ่มของวันเดียวกัน พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง วันนี้ลาผู้ชมไปก่อนนะผู้ผาอ่ามีอะไรอยากคุยกับลุงป้าน้าอาไหม
คิดไม่ออกครับ
คิดไม่ออก <laughs> ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการสอบนะฮะผมก็ต้องแบ่ง
สอบเข้าปสามครับ
อ่าสอบเพื่อขึ้นปสามก็จะเบอร์เบอร์หน่อยยังเหลือสอบอีกวันนะครับ <laughs> สำหรับ
วันสุดท้ายครับวันสำหรับวันพรุ่งนี้
อ่าวันพรุ่งนี้เอาแล้วเป็นไงสามวันที่ผ่านมาสอบเป็นไงบ้าง
โอเคครับ